ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราจะเอา รังผึ้งนะครับ มาลาบกันนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกเราก็ตั้งแก๊สเลยนะครับ เอาหม้อใส่น้ำเปล่านะครับ ตั้งไว้พอน้ำเริ่มร้อนเราก็จะใส่ไปเลยนะครับรังผึ้ง ต้มไปเลยนะครับให้ตัวอ่อนมันออกมานะครับ นี่ครับระหว่างเราต้มเราก็จะไปทำเครื่องกันนะครับ นี่ครับ เราก็เอาผักชีมาก่อนนะครับหนึ่งกรัมประมาณนี้นะครับแช่น้ำไว้ก่อนนะครับน้ำเกลือนะครับ เพื่อล้างยาด้วยนะครับ เพื่อให้สะอาดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำเครื่องกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นข่ากันเลยนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะสับให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับหลังจากหั่นข่าเสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นตะไคร้กันต่อเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ หั่นไปก็สับให้ละเอียดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวหอมนะครับ เราก็จะหั่นให้บางๆแบบนี้เราก็จะสับเลยนะครับ สับให้ละเอียดเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีพริก แล้วก็ข้าวคั่วก็มะนาว แล้วก็ ข่าตะไคร้แล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็ผักชีอีกหนึ่งอย่างนะครับ เราก็จะมาหั่นผักชีกันต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากเราหั่นผักชีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาผึ้งขึ้นกันนะครับ นี่ครับ เราไปเทน้ำออกแล้วนะครับ หลังจากที่เราต้ม กันเสร็จแล้วนะครับ เราเทน้ำออกแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่ผักชีลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกับข้าวคั่วนะครับ เทลงไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องที่เราหั่นไว้เลยนะครับ ก็มีข่านะครับ ขั้นตอนแรกใส่ลงไปแล้วก็ หัวหอมนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ เราปรุงก่อนแล้วค่อยใส่ผึ้งทีหลังนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนไปเลยครับ คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ตัวผึ้งลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นผึ้งวีนะครับ ไม่รู้ผึ้งเลือกผึ้งหลวงกินเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็ไม่เคยลองนะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่เครื่องจะได้เข้าถึงเนื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี